คุณเคยได้ยินเรื่องราวของพระธุดงค์ผู้เดินทางโดยไม่เคยหยุดหรือไม่ บางคนบอกว่าท่านสามารถเดินข้ามภูเขาลุยพายุฝนและผ่านกาลเวลาไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ เสียงก้าวเดินของท่านยังคงก้องอยู่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวนี้คือปาฏิหาริย์ที่ผู้คนต่างยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริง ปาฏิหาริย์พระธุดงค์ การครั้งหนึ่งณชายแดนระหว่างหมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสานมีพระธุดงค์รูปหนึ่งนามว่าหลวงปู่ธรรมโชติท่านแบกกลดเก่าเดินเท้าเปล่าผ่านป่าเขาลำเนาไพรเป็นเวลาหลายสิบปีผู้คนเรียกขานกันว่าพระเดิน เพราะไม่ว่าแดดร้อนฝนตกหรือหนาวเย็นท่านก็ยังคงเดินไม่หยุดพักไม่หยุดสวดมนต์วันหนึ่งในฤดูแล้งที่ดินแตกระแหงผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างเผชิญความทุกข์ยากข้าวในนาไม่งอกน้ำในบ่อแห้งขอดเด็กเล็กป่วยไข้ผู้ใหญ่สิ้นหวังหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านราวกับจะดับสิ้นแต่แล้วมีข่าวเล่าลือกันว่าพระธุดงค์ผู้เดินไม่หยุดกำลังมุ่งหน้ามายังหมู่บ้านนี้ ค่ำวันนั้นท่านมาถึงจริงๆด้วยเท้าเปื้อนฝุ่นและจีวรเก่าชาวบ้านน้อมนำอาหารเพียงเล็กน้อยมาถวายทั้งที่ตนเองแทบไม่เหลือกินแต่หลวงปู่ธรรมโชติเพียงยิ้มอ่อนแล้วบอกว่าอย่ากังวลเลยพรุ่งนี้เช้าพวกเจ้าจะได้เห็นปาฏิหาริย์ของการเดิน รุ่งเช้าหลวงปู่ออกเดินวนรอบหมู่บ้าน3 รอบโดยไม่พูดจาเสียงสวดมนต์แผ่วเบาออกมาจากริมฝีปากเหมือนลมพัดจากนั้นท่านยกไม้เท้าขึ้นแตะพื้นดินทุกคนต่างตะลึง เพราะตรงที่ไม้เท้าสัมผัสพื้นดินที่แห้งแตกร้าวกลับมีน้ำผุดขึ้นเป็นสายเล็กๆไหลรวมกันกลายเป็นบ่อน้ำ เด็กๆวิ่งไปตักดื่มผู้ใหญ่ ร้องไห้ด้วยความดีใจข้าวในนาที่เหี่ยวเฉาเริ่มมีหยดน้ำรินชาวบ้านก้มกราบหลวงปู่ด้วยหัวใจศรัทธาแต่หลวงปู่ธรรมโชติเพียงกล่าวว่า น้ำนี้ไม่ใช่ของข้าแต่เป็นของแผ่นดินและศรัทธาของพวกเจ้าหน้าที่ของข้าเพียงแค่เดินและส่งต่อเมล็ดแห่งศรัทธานั้นเท่านั้นหลังจากนั้นท่านก็หายตัวไปจากหมู่บ้านไม่มีใครพบเห็นอีกแต่ทุกปีเมื่อถึงฤดูแล้งบ่อน้ำกลางหมู่บ้านก็ไม่เคยแห้งอีกเลย ชาวบ้านเรียกบ่อนั้นว่าน้ำพระเดิน และเล่าตำนานปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์ผู้เดินไม่หยุดมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากหลวงปู่ธรรมโชติจากไปชาวบ้านพยายามติดตามรอยเดินของท่านแต่ไม่เคยมีใครเจอบ้างว่าท่านหายเข้าไปในป่าใหญ่บ้างว่าท่านเดินข้ามภูเขาสูงไปยังแดนไกล และบ้างก็เชื่อว่าท่านไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นพระโพธิสัตว์ที่จุติมาเพื่อโปรดสัตว์เพียงชั่วครู่ตำนานเล่าว่าบางคืนในยามเดือนหงายหากใครไปยืนเงียบๆข้างบ่อน้ำพระเดินจะได้ยินเสียงไม้เท้าเคาะพื้นตึกตึกตึกแว่วจากที่ไกลโพ้นเหมือนใครบางคนยังคงเดินอยู่ไม่หยุดและลมเย็นอ่อนๆจะพัดผ่านเหมือนเสียงสวดมนต์ปลอบประโลมใจ เด็กๆในหมู่บ้านถูกเลี้ยงดูด้วยคำสอนว่าถ้าเจ้ารู้สึกสิ้นหวังให้นึกถึงหลวงปู่ผู้เดินแล้วเจ้าจะไม่หยุดก้าวต่อไปผู้ใหญ่ก็ใช้ตำนานนี้เป็นกำลังใจยามทำไร่ไถนาว่าการก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวแม้ช้าแม้เหนื่อย แต่หากไม่หยุดเดินปาฏิหาริย์ก็อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคนหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่เพียงสถานที่ธรรมดาแต่กลายเป็นแหล่งศรัทธาผู้คนจากเมืองไกลเดินทางมาดื่มน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองหายป่วยหรือมีแรงใจสู้ต่อ และทุกปีเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน6ชาวบ้านจะจัดพิธีเรียกว่างานเดินศรัทธา ผู้คนทั้งหมู่บ้านพร้อมใจกันเดินรอบบ่อน้ำ3 รอบเหมือนที่หลวงปู่เคยทำ โดยไม่พูดจามีเพียงเสียงก้าวเดินและเสียงระฆังวัดกังวานไปทั่ว งานนี้มิใช่เพื่อขอปาฏิหาริย์แต่เพื่อระลึกว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ใช่น้ำที่ผุดขึ้นจากดิน แต่คือศรัทธาในหัวใจคนที่ไม่ยอมสิ้นหวัง และก้าวต่อไปเสมอหลายร้อยปีผ่านไปแม้กาลเวลา จะเปลี่ยนแปลงแต่งานเดินศรัทธา ก็ไม่เคยหายไปจากหมู่บ้านศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างยังคงก้าวเดินเงียบๆรอบบ่อน้ำทุกก้าว เต็มไปด้วยแรงศรัทธาที่ส่งต่อกันมา นักปราชญ์บางคนที่เดินทางมาศึกษาตำนานบันทึกไว้ว่า สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้ยืนหยัดได้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์หากแต่เป็นการไม่หยุดก้าวเดินแม้ในวันที่ทุกอย่างสิ้นหวัง จนกระทั่งวันหนึ่งเด็กน้อยคนหนึ่งถามผู้เฒ่าข้างบ่อน้ำว่า หลวงปู่ธรรมโชติท่านยังเดินอยู่หรือเปล่า ผู้เฒ่าหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ท่านเดินอยู่เสมอไม่ใช่บนถนนไม่ใช่ในป่า แต่เดินอยู่ในใจของเราทุกคนที่ยังไม่หยุดศรัทธา และยังกล้าก้าวต่อไป เด็กน้อยยิ้มแล้วก้าวเท้าเปล่าลงดินก้าวแรกอาจเล็ก แต่เป็นก้าวที่หนักแน่นที่สุดในชีวิต จากนั้นเสียงระฆังวัดก็ดังก้องไปทั่วหุบเขาแสงจันทร์สาดลงบนบ่อน้ำที่ยังคงใสสะอาดราวกับกระจกสะท้อนแสงดาวผู้คนเงียบกริบ และในความเงียบนั้นทุกคนต่างเชื่อมั่นว่า ปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์ไม่เคยหายไปไหนหากเรายังกล้าที่จะก้าวเดินต่อไป ตำนานเล่าขานว่าทุกครั้งที่ผู้คนเผชิญความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งโรคภัย หรือความทุกข์ทางใจหากใครสักคนเดินทางมาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก้าวเดินรอบบ่อด้วยศรัทธาบริสุทธิ์น้ำในบ่อจะใสขึ้นกว่าปกติราวกับบ่อนั้นตอบรับหัวใจของผู้เดิน หลายศตวรรษผ่านไปนักเดินทางนับไม่ถ้วนได้เล่าประสบการณ์เดียวกัน ว่าเมื่อพวกเขาเดินรอบบ่อน้ำท่ามกลางความเงียบสงัดจะได้ยินเสียงตึกตึกตึกของไม้เท้าแว่วอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปกลับไม่พบใครทุกคนล้วนเชื่อว่าเป็นเสียงก้าวของหลวงปู่ธรรมโชติที่ยังคงเดินอยู่เคียงข้างผู้ศรัทธา และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ตำนานพระธุดงค์ผู้ไม่หยุดเดินไม่เคยเลือนหายไปจากหัวใจของผู้คน เพราะปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่น้ำที่พุ่งขึ้นจากดิน ไม่ใช่เสียงไม้เท้าที่ก้องกังวาน แต่คือหัวใจมนุษย์ที่กล้าก้าวต่อไปในทุกพรุ่งนี้ และตำนานจบลงตรงนี้ แต่เสียงก้าวของพระธุดงค์ยังคงดังอยู่ในความเงียบของโลก ตราบชั่วกาลนานตลอดหลายร้อยปีหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นเติบโตขึ้นจนกลายเป็นเมืองแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด บ่อน้ำพระเดิน ก็ยังคงใสสะอาดไม่มีวันเหือดแห้งชาวบ้าน จึงเชื่อมั่นว่าหลวงปู่ธรรมโชติยังคงเฝ้ามองอยู่ หลายคราวที่ผู้ศรัทธามากราบไหว้ต่างเล่าว่า ในยามเงียบสงัดหากหลับตาลงแล้ว ตั้งจิตให้มั่นจะได้ยินเสียงก้าวเดินแผ่วเบาเหมือนท่านยังคงก้าวเคียงข้างเพื่อเตือนให้มนุษย์อย่าหยุดศรัทธา เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน6ทุกปีเสียงระฆังดังขึ้นชาวบ้านทั้งเด็ก และผู้ใหญ่จะเดินรอบบ่อน้ำ3 รอบโดยไม่พูดสักคำบางคนร้องไห้บางคนยิ้ม แต่ทุกหัวใจรู้สึกเหมือนกัน คือได้เดินรวมกับหลวงปู่ในเส้นทางแห่งศรัทธา สุดท้ายตำนานสรุปไว้ว่า ปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์ไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น แต่คือพลังศรัทธาที่สืบต่อไปไม่สิ้นสุด และตราบใดที่มนุษย์ยังกล้าก้าวต่อไปในทุกพรุ่งนี้ เสียงก้าวของพระธุดงค์ก็จะไม่เคยหายไปจากโลกนี้ เลยคืนหนึ่งท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวงเด็กชายชาวบ้านผู้หนึ่งนั่งมองบ่อน้ำอยู่เงียบๆ เขาหลับตาแล้วพนมมือขอพรว่า หลวงปู่ครับ ผมอยากให้ครอบครัวผมพ้นจากความทุกข์ ทันใดนั้นสายลมอ่อนๆพัดผ่านเสียง ตึกตึกตึกของไม้เท้าแว่วขึ้นรอบตัวเด็กชายลืมตาแล้ว หันไปมองแต่ไม่เห็นใครมีเพียงเงาจันทร์สะท้อนลงบนผืนน้ำใส เขายิ้มทั้งน้ำตา เพราะรู้ว่าท่านยังอยู่ จากวันนั้นเป็นต้นมาเด็กชายเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ และกลายเป็นผู้นำหมู่บ้านเขาสืบสานพิธี เดินศรัทธาต่อไปและบอกเล่ากับลูกหลานว่า หลวงปู่ไม่เคยจากเราไปไหนปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือหัวใจที่ไม่หยุดก้าวเดิน กาลเวลาผ่านเลยไปหลายชั่วอายุคนตำนานของหลวงปู่ธรรมโชติ ยังคงถูกเล่าขานต่อๆกันเด็กๆเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระผู้เดินไม่หยุด และทุกครั้งที่ใครเอ่ยถึงชื่อของท่านบรรยากาศรอบกายก็ดูสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ นักเดินทางที่แวะเวียนมาหมู่บ้านต่างเล่าว่า หลังจากได้เดินรอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พวกเขารู้สึกเบาโล่งเหมือนแบกความทุกข์ไว้แล้ว ได้วางลงบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความสุขราวกับได้รับการชำระล้างหัวใจ สุดท้ายชาวบ้านต่างเชื่อมั่นร่วมกันว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้อยู่ที่การเห็นพระธุดงค์เดินอยู่ตรงหน้า แต่คือการที่ทุกคนยังได้ยินเสียงก้าวเดินอยู่ในใจของตนเอง และตราบใดที่โลกยังคงหมุนตราบใดที่มนุษย์ยังต้องเผชิญความทุกข์ความหวังและการเดินทาง เสียงก้าวของพระธุดงค์ก็จะยังคงก้องอยู่ตลอดไป คืนหนึ่งในฤดูฝนท้องฟ้ามืดครึ้มฝนโปรยลงมาอย่างแผ่วเบาชาวบ้านกลุ่มเล็กๆ มารวมตัวกันรอบบ่อน้ำตามประเพณี ประจำปีทุกคนเดินวนรอบบ่อเงียบๆ โดยไม่มีใครพูดสักคำ ทันใดนั้นสายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านพร้อมเสียง ตึกตึกตึกก้องขึ้นจากพื้นดินแม้ฝนยังตกแต่เสียงนั้นชัดเจนยิ่งกว่าเสียงสายฝนทุกคนหยุดก้าวแล้วเหลียวมองหน้ากันบางคนร้องไห้ด้วยความปีติ ไม่เห็นพระธุดงค์ไม่เห็นร่างใคร แต่ทุกคนรู้พร้อมกันในหัวใจว่าท่านยังคงเดินอยู่กับพวกเขา ตั้งแต่นั้นมาพิธีกรรมการเดินรอบบ่อน้ำไม่ได้เป็นเพียงการระลึกถึงแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวต่อในชีวิตของผู้คน ก้าวที่เต็มไปด้วยศรัทธาความกล้าและความหวัง และเรื่องเล่าก็ปิดลงตรงนี้ แต่ทุกหัวใจที่ก้าวเดินต่อไปล้วนเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้เสียงก้าวของพระธุดงค์ยังคงดังก้องอยู่ชั่วนิรันดร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้คนจากทั่วสารทิศต่างพากันเดินทางมายังหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บางคนมาเพื่อขอพรบางคนมาเพื่อหาความสงบและบางคนมาเพียงเพื่อฟังเสียงก้าวที่เล่าขานสืบต่อกันมา ไม่มีใครเคยเห็นร่างหลวงปู่ธรรมโชติอีกเลย แต่ทุกคนต่างเห็นตรงกันว่า ท่านไม่เคยหายไปไหน ท่านยังอยู่ในทุกก้าวเดินของผู้ศรัทธา อยู่ในทุกลมหายใจของผู้มีความหวัง และอยู่ในทุกหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความทุกข์ ดังนั้นปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์ ไม่ใช่เรื่องเล่าของอดีต แต่คือพลังที่ยังคงหล่อเลี้ยงปัจจุบัน และอนาคตของมนุษย์ทุกคน และตำนานนี้จบลงตรงนี้ แต่เสียงก้าวที่ไม่เคยหยุดของพระธุดงค์ยังคงก้องอยู่ตลอดไปหลายปีต่อมาเด็กๆรุ่นใหม่ ที่ไม่เคยเห็นพระธุดงค์ต่างเติบโต ขึ้นมากับเรื่องเล่าของปู่ย่าตายายทุกครั้งที่พวกเขาเดินผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะก้มศีรษะลงเงียบๆราวกับทักทายผู้ที่ยังคงเดินอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าคืนวันเพ็ญครั้งหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กๆเอ่ยถามแม่ว่า แม่จ๋าพระธุดงค์จะกลับมาไหม แม่เพียงยิ้มแล้วตอบเบาๆ ว่า ลูกเอ๋ย ท่านไม่เคยจากเราไปไหนเลย แสงจันทร์สะท้อนลงบนผืนน้ำใสบ่อน้ำสั่นไหวราวกับรับรู้คำพูดนั้น และในความเงียบสงัด บางคนบอกว่าได้ยินเสียงก้าวเบาๆลอยมาอีกครั้ง ตำนานปาฏิหาริย์พระธุดงค์จึงไม่ได้ปิดลงด้วยการจากลา แต่ปิดด้วยการดำรงอยู่ในศรัทธาไม่รู้ดับสิ้น ตราบใดที่ยังมีผู้กล้าก้าวเดินต่อไป เสียงก้าวของพระธุดงค์ก็จะไม่เคยเลือนหายไปจากโลกนี้เลย ยามเช้าตรู่วันหนึ่งท้องฟ้าใสไร้เมฆหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเงียบสงบก้าวเดินวนรอบบ่อน้ำไปพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมายเด็กคนแก่ชายหญิง ก้าวเดินไปด้วยจังหวะเดียวกันราวกับเป็นเสียงหัวใจดวงเดียว ในความเงียบนั้นบางคนได้ยินเสียงตึกตึกตึกแผ่วเบาบางคนรู้สึกเหมือนมีสายลมอุ่นๆพัดผ่านหัวไหล่ราวกับมีผู้ร่วมเดินอยู่เคียงข้างแม้ จะไม่มีใครเห็นร่างของท่านแต่ทุกคนรู้ว่า พระธุดงค์ยังอยู่ตรงนี้เสมอ จากวันนั้นตำนานของท่านไม่ได้ถูกเล่าต่อเพียง เพื่อความศรัทธาหากแต่กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ปาฏิหาริย์แท้จริงของพระธุดงค์ไม่ได้อยู่ที่การก้าวเดินของท่าน แต่อยู่ที่การที่เราทุกคนยังไม่หยุดก้าวเดินของตัวเอง และด้วยเหตุนี้เอง เสียงก้าวของพระธุดงค์จึงยังคงก้องอยู่ในทุกหัวใจ ตราบชั่วกาลนาน